เราจะมาฆ่าตัวเราเองนะหลวงพ่อยังพูดเลยว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยเหมือนโทรศัพท์เนี่ยเราจะมา reset ตัวเองอ่ะให้เหลือเครื่องมาจากโรงงานเดี๋ยวนี้พวกเองกลับไปโหลดข้อมูลใหม่เข้ามาจนเต็มมันไม่ว่างหรอกถ้าไปคิดอยู่นะไม่ใช่นะพระพุทธเจ้านะให้ล้างสมองตัวเองนะไอ้ล้างสมองภาษาคนเนี่ยมันไม่ใช่ล้างสมองมันอัดข้อมูลใหม่เข้าไป มันเลยเต็มไปด้วยขยะมึงลองเอาออกสิกรรมตัวเนี้ยล้างให้มันดีให้มันว่างแล้วมึงจะรู้หรอว่าโอ้ยมันไม่มีอะไรเลยคิดไม่ใช่กรรมถ้าเราไม่ปรุงระบบปฏิจจสมุปบาทเนี่ยการเกิดที่แท้จริงถ้าเราไม่ปรุงถ้ามันคิดเนี่ยมันไม่เป็นกรรมหรอกมันเป็นแค่สังขารแต่ถ้ามึงไปปรุงต่อนะมันเป็นมึง เป็นเจตนาความคิดไม่ใช่ทุกข์แต่เป็นเหตุแห่งทุกข์คงไปยึดเอาความคิดเป็นมึงนั่นแหละคิดมันก็เป็นแค่ขันธ์เป็นสังขารใช่ไหมมึงแยกไม่ออกระหว่างขันธ์กับตัวจิตเนี่ยตัวสติเนี่ยมึงก็เลยเอาขันธ์มาเป็นตัวเองยิ่งมึงไปขยายขันธ์ห้าพระพุทธเจ้าย่อลงเหลือสองมึงกลับไปขยายออกอีกเหมือนสมถะเนี่ยพระพุทธเจ้าย่อเหลือแต่วิปัสสนากับสมถะจริงไหมกรรมฐานใช่ไหมมรรคท่านก็ ย่อเรื่องไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาก็ใจกับกายนี่ไงรูปกับนามเนี่ยนามคืออะไรล่ะคือความคิดปรุงแต่งนี่แหละ